มาดูกัน สวัสดีครับ นี่บ้านนอกคอกนาจะพามาดู หอยขมนะครับ ผมเลี้ยงเองนะครับ ในบ่อนะครับ มีกระชังปลานะครับ นี่หอยขมเยอะมากเลยนะครับ เต็มบ่อเลยนะครับ เต็มไปหมด นี่ครับ หอยขมที่ปล่อยไว้ในบ่อนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ครับ ใครสนใจอยากได้หอยขมนะครับ ติดต่อได้นะครับ อยู่อยู่เอาอย่างครับ ตาพระท่านได้มาเลย หอยขมนะครับ นี่นะครับ กำลังมา กำลังมาไปดงบัง ครับมีเยอะครับ ไปดงบังกำลังสิมา ครับ นี่นะครับหอยขมครับ เดี๋ยวที่บอกเพื่อนให้ดอกครับ เดี๋ยวมาแล้วก็ไปแล้วดอก หอยขมเต็มบ่อเลยนะครับ นี่ผมปล่อยแค่โลกิโลเดียวนะครับ เอามาเทลงครับ ตอนนี้แพร่พันธุ์อย่างมาก เยอะนะครับ ข้าวกำลังสวยนะครับข้าว เราจะพาไปดูปูกันนะครับ เราจะไปดูปูกันนะครับ คืนฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนครับ นะครับชังปูนะครับ หลบหลบหลบอยู่ครับ เยอะนะครับ มีทั้งปู มีทั้งปลา มีทั้งหอยนะครับ ที่ฟาร์มแล้วครับ ฟาร์มปูนาตามีนะครับ